เมื่อไอเตียงไอตองอย่างผมแต่เกิดเก้แต่เรือหางยาวมาแต่มาขึ้นเรือยอดตีญี่ปุ่น นี่อยู่ข้างบน ต้องขอบคุณคุณลุงกับพี่โมโม่มากๆนะครับ แกอุตส่าห์หยุดงานเพื่อพาผมมาเที่ยว ดีใจมากเลยแล้วก็เกรงใจด้วยแต่ว่า แกว่า ถ้าไม่เป็นโอกาสพิเศษจริงๆปกติก็ไม่ได้พาใครมานะ ก็มีไว้เที่ยวเฉยๆนะมีไว้พักผ่อนไม่ใช่มีไว้แบบ รับจ้างหรือว่าทำเป็นรับเหมาท่องเที่ยวอะไรอันนี้ ส่วนตัวเรือส่วนตัวดีจัง การเจอกัลยาณมิตรดีๆในชีวิตเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งว่าพรใดๆที่ว่า คนเฝ้าอ้อนวอนขออธิษฐานอะไรกันนะ อันนี้จริงจังเลยเพราะว่าการที่คนเราจะมี คนดีๆเข้ามาโดยที่ว่า เราไม่ได้เป็นญาติ พี่น้องเป็น เครือญาติใกล้ชิดกันเนี่ยแล้วมี คนที่เขารู้สึกดีกับเราที่เขาปรารถนาดีกับเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากๆครับอันนี้พูดจริงจังจากใจเลยไม่ใช่เพราะว่าเขาพามา รู้ๆดีๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่า จะชื่นชมเขาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แม้กระทั่งทุกคนแหละที่ว่าไม่ว่าจะอยู่แถวบ้านหรือว่า กินอยู่กันแบบง่ายๆก็ตามเนี่ยคือ การมีกัลยาณมิตรเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้นะ หลายคนพอเห็นเขาดีกับเรา เห็นเขาปันปลือก็ได้กับเราไปเอาเปรียบเขา อันนี้เดี๋ยวนี้คิดไหมล่ะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างใน มีทุกอย่าง นี่คุณลุงกำลังจัดห้องนอนอยู่ มีห้องนอนด้วยโอ้ลุงมีกีตาร์ด้วยเหรอ
はい、チューニング。
โอเค
チューニング。
โอเค กีตาร์
うん、チューニング。
โอ้ music I play กีตาร์
うん。これチューニング。
อ้าว tuner
う
tuner โอเค
ん。
เอา
で、キーボード。
เกี่ยว
よいしょ。
คุณลุง
うん、どないして開けんのこれ。どないすん
เปิดไม่ตรง
どないすんだこれ。開けへんや。あ、ここや。
โอเค
はい。
ใจร้อนใจร้อน โอ
うん。
้
これで。
นี่ว่า I don't play
うん。ほんで、これや。
พี่โมโม่ครับพอออกไปทะเลมันยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปะ
มี
มีใช่ไหม
แล้วแกก็มี Wi-Fi อยู่
โอ้มี Wi-Fi นี่ไลฟ์สดอะไรได้เลยดิ
これ。
แกมี Wi-Fi
โอ้ เนี่ยลุงชอบดนตรีไทย เดี๋ยวร้องเพลงกัน
อุ้ยอุ้ยเอาฝากเขาไง
สนุก อ๋อ เดี๋ยวรอบหน้ามีเฮแน่ถ้าผมได้มาอีก
で、あと、これや、これ。
<laughs>
それからこれ。
อ๋อ
で、これも。
มีห้องนอนบนเรือ มีห้องนอนบนเรือ
ปุ๊บไม่มี
โอ้ยจะตำส้มตำเลยเหรอ <laughs> เรือของลุงเนี่ย เขาจะไหว พักผ่อนเวลาเขาเหมือนกับวันเสาร์อาทิตย์หยุดงานอะไรเนี่ยเขาจะ มา ขับเรือออกไปตกปลาออกไป จิบ ไวน์จิบแชมเปญของเขาตามภาษาของเขาหยุดนะถึงจริงๆวันเนี้ยแกทำงานถึงก็ด้วยแบบรู้สึกถูกชะตา แล้วก็มีความรู้สึกที่แกก็เลยพามานี่พอพี่มูมูบอกว่า ปกติจะไม่ค่อยพาใครมาง่ายๆ อากาศเย็นครับนี่ลมแบบลมแรงแรงถึงกับอากาศหนาว แต่ว่าที่โอเคนอกมานั่งตรงนี้ได้เพออยู่ข้างในเลยเดี๋ยวเขาเปิดฮีเตอร์ซึ่งมันร้อนผมก็เลยมานั่งข้างนอก ถึงเนี้ยยังไม่พอตอนนี้นี่เดี๋ยวลำนี้กำลัง ไม่รู้จะพันพือแต่ว่าเอ็นบอกว่าสั่งจองลำไม้ไปแต่ลาวเย้วันนี้เลยที่ว่ามารอบหน้าเดี๋ยวค่อยพามาลาว คิดถึงเรือหางยาวที่บ้านเลย บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนสักทีก่อน แกบอกว่าเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเนี่ยถ้าจะพาออกไปข้างนอกเนี่ยต้องรอเช็คลมแป๊บหนึ่งว่า ลมมันนิ่งพอที่จะออกไปได้ไหมเพราะว่าถ้าออกไปตอนเนี้ย งนเงียนงนเงียนแกกลัวว่าจะเมาเรือ มันน่าจะไม่เหมือนเมาเรือหางยาวที่บ้านเรานะ